ตั้งแต่ WayTNews ได้เกาะติดสถานการณ์และนำเสนอข่าวสารอีกด้านให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ขาดความรู้ความเข้าใจในเชิงประวัติศาสตร์ขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับปาเลสอย่างมากมายได้มีการออกมาพูดนำเสนอข้อมูลแบบผิดๆในหลายๆท่านด้วยกันเช่นชายท่านนี้
ไม่ใช่ประเทศ ปาเลสไตน์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินตราของตัวเอง
และนี่คือเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งปีที่ระบุเอาไว้นั่นคือปีก่อนที่เอลนั้นจะขออพยพเข้าไปอยู่ในปาเลส
เป็นรัฐล้มเหลว ไม่เป็นที่ยอมรับ
และนี่คือเอกสารพลเมืองปาเลสซึ่งออกโดยรัฐบาลของปาเลส
และปาเลสไตน์เจริญไหมครับ น้ำไฟก็ต้องพึ่งอิสราเอล
และนี่คือภาพการอพยพของเอลเมื่อกว่า 70 ปีก่อน ซึ่งไม่แน่ใจว่าหนังสือด้านหลังที่ประกอบฉากนั้นเป็นหนังสือจริงๆหรือเป็นเพียง mock up ที่ทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือนะครับหลักฐานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่ไม่รู้และเข้าใจว่าตัวเองนั้นรู้เพราะความรู้ต้องมาก่อนจินตนาการนะครับเดี๋ยวคนหัวอ่อนดูจะเชื่อแบบผิดๆพากันเข้ารกเข้าพงไปกันใหญ่สำหรับเหตุการณ์สถานการณ์ที่น่าจับตาคือการขยายวงของความขัดแย้งจากที่สหรัฐและเอลได้มีการกระทำต่อเยเมนและอิหร่านในลักษณะที่เรียกว่าการลอบกัดแต่อิหร่านไม่ใช่ประเทศที่จะยอมอ่อนข้อเรียกว่าประเคนการตอบโต้จนทั้งสหรัฐและเอลนั้นถึงกับร้องไม่เป็นภาษาจริงๆรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อ 4 ปีที่แล้วสหรัฐในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการปลิดชีพนายพลระดับสูงของอิหร่านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านเริ่มเลวร้ายลงนับตั้งแต่ยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองที่ได้มีการใช้นโยบายต่างประเทศที่ใช้ความรุนแรงโดยทุกวันที่ 3 มกราคมก็ถือว่าเป็นวันครบรอบที่สหรัฐนั้นได้มีการลอบปลิดชีพนายพลคาเซมโซเลมานีนายทหารกองทัพอิหร่านที่ได้รับความเคารพมากที่สุดคนหนึ่งแต่เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาเป็นการจัดงานรำลึกถึงนายพลผู้จากไปได้เกิดการลอบโจมตี 2 ลูกซ้อนจากระยะไกลโจมตีพิธีรำลึกการเสียชีวิตของนายพลอิหร่านกอเซมสุไลมานีซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการดับชีพไปไม่ต่ำกว่า 103 รายและบาดเจ็บอีกหลายร้อยและกลุ่มกองกำลังที่สหรัฐเป็นผู้บงการที่อยู่ในอิรักก็ได้มีการออกมายอมรับแล้วว่าเหตุการณ์นี้ตนเองเป็นผู้ที่ปฏิบัติการและการตอบโต้อันเด็ดขาดก็ได้ถูกเริ่มต้นขึ้นแล้วเช่นเดียวกันโดยอิหร่านเยเมนและอีกหลายประเทศอาหรับได้มีการตั้งเป้าหมายในการขจัดสหรัฐออกจากฐานทัพที่อยู่บนแผ่นดินของตะวันออกกลางจุดแรกก็คือฐานทัพสหรัฐในอิรักได้มีการถูกโจมตีด้วยโดรนเกิดความเสียหายยับเยินจุดที่ 2 คือฐานทัพของสหรัฐในซีเรียก็ถูกโดรนโจมตีเช่นเดียวกันซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีกองกำลังของสหรัฐประจำการอยู่กองกำลัง Islamic Resistance โดยกลุ่มกองกำลังนี้ได้มีการออกแถลงให้คำมั่นสัญญา ที่จะต่อต้านกองกำลังยึดครองของอเมริกาในอิรักและภูมิภาค และเชื่อมโยงการโจมตีดังกล่าวกับการตอบสนองต่อการกระทำของไซออนและรัฐเอลในการดับชีพหมู่พลเรือนผู้บริสุทธิ์และไร้ทางต่อสู้ในฉนวนกาซาจากการโจมตีที่เบรุตซึ่งปลิดชีพซาเลอัลอากูรีหมายเลข 2 ของกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสอัลยาซีราได้มีการรายงานว่าผู้นำกลุ่มของผู้ปกป้องดินแดนชาวปาเลสที่ถูกโดรนลอบโจมตีปลิดชีพในกรุงเบรุตการลอบปลิดชีพดังกล่าวถือว่าเป็นการจุดชนวนการตอบโต้จากกลุ่มฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสและฮิสบุลลอฮ์เหตุการณ์นี้จะทำให้การตอบโต้สหรัฐและเอลขยายไปถึงเขตชายแดนของเลบานอนและเอลจะลุกเป็นไฟซึ่ง WayTnews ก็จะเฝ้าติดตามความคืบหน้ามารายงานให้แฟนข่าวได้ทราบเป็นลำดับนะครับนอกจากนั้นรอยเตอร์ได้มีการรายงานว่าบริษัทขนส่งของจีนซัสโกได้มีการระงับการขนส่งสินค้าทุกชนิดไปยังเอลเว็บไซต์ข่าวการเงินของเอลเองชื่อว่า Globee ได้มีการรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารายงานดังกล่าวไม่ได้มีการระบุรายละเอียดถึงเบื้องหลังในการตัดสินใจของจีนที่มีขึ้นในขณะที่เส้นทางการเดินเรือในทะเลแดงถูกการขัดขวางด้วยการโจมตีของกองกำลังเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านซึ่งจะส่งผลกระทบในภาคเศรษฐกิจของเอลอย่างมากมายมหาศาลเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติการกดดันเอลให้หยุดถล่มกาซายิ่งนานวันสถานการณ์ยิ่งขยายวงกว้างขึ้นจากความดื้อดึงของเอลที่ไม่ยอมสนใจเสียงจาก UN และประชาคมโลกมีเพียงสหรัฐเท่านั้นที่ยังคง support ให้การสนับสนุนจนบานปลายไปสู่มาตรการในการลบฐานทัพสหรัฐออกจากแผ่นดินตะวันออกกลางติดตามข่าวสารความจริงอีกด้านที่หายากยิ่งในประเทศไทยข่าวสารที่มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มาจากจินตนาการติดตามกดไลค์กดแชร์ดาวน์โหลดโพสต์ต่อได้ความจริงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์พบกันทุกวันที่ WayTnews ทุกแพลตฟอร์มครับ